วันนี้มาแนะนำลีวาย59ค่ะ เอว35มาดูรายละเอียดกันนะคะ มาดูรายละเอียดกัน ตรงแท็ก ตรงนี้เป็นรุ่นนะคะ590421เป็นรหัสผ้า ตรงนี้จะบอกสัปดาห์การผลิต สัปดาห์ที่ 28 ปี 2016 เลขกระดุม 4051 ซึ่งจะตรงกับกระดุมเม็ดแรก ตัวนี้มาจากโคลัมเบียนะคะ กางเกงตัวนี้เป็นตะเข็บคู่นะคะ วันนี้เอว35 ยาวทั้งตัว 44 ไปค่ะ 8.5 ใครสนใจทัก inbox มานะคะ สนใจเรื่องรีวายมาคุยกันได้ในรีวาย by คุณนิกค่ะ